ไปตัดกิ่งลงมาให้สองสามกิ่งนะคะ บอกว่าให้ลงมาแล้วเพราะว่า <laughs> น้ำพริกของเราก็ละเอียดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆ นิดนึงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้ำฝนก็เลยชวนพี่น้องนะคะ ไปเก็บดอกขี้เหล็กกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็มีดอกไม้แล้วนะคะ ดอกไม้ที่กินได้ก็คือดอกขี้เหล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะคะว่าที่น้องฝนบอกเนี่ย ดอกขี้เหล็กเนี่ยเขาจะเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ครอบครัวน้องฝนเนี่ย เชื่อได้เลยว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ น้องฝนก็ศึกษาวิธีทำกินจากดูใน YouTube อะไรต่างๆ นะคะ แล้วก็มีพี่ๆ หลายๆ คนก็แนะนำมานะคะ ไป ตามน้องฝนมาเลยค่ะ บนดอยก็เริ่มไถนากันแล้วค่ะ พี่ๆ หลายๆ คนก็สงสัยว่าบนดอยทำนาหรือยังนะคะ อันนี้ชาวบ้านเขาก็กำลังไถนาอยู่ค่ะ ปีนี้เสียดายมากๆ เลยที่น้องฝนเนี่ยไม่ได้ทำนานะคะ ก็จะปลูกข้าวไร่อยู่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของคนเดิมนะคะ เขาก็เอาให้เจ้าของเขาทำเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆ ของที่นาคนเข้ามารับชมให้ได้รับชมเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาเก็บดอกขี้เหล็กกันค่ะ ค่ะ ดอกไม้ก็อยู่ข้างบนสูงหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องใช้ไม้แล้วก็สอยลงมา แต่พี่ชัยบอกว่าไม่ใช้ไม้แล้วค่ะ จะเอาขึ้นบนต้นไม้แล้วก็เอาลงมาเองเลยค่ะ นี่กำลังเอาดอกไม้ลงมาให้แล้วนะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว ลงมาแล้ว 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 รอรับเลยดอกไม้ ดอกขี้เหล็กลงมาแล้วค่ะ ก็ไปตัดกิ่งลงมาให้ 2-3 กิ่งนะคะ บอกว่าให้ลงมาแล้วเพราะว่า <laughs> ฝนตกปล่อยๆนิดนึงนะคะ กลัวมันจะลื่นล้มอ่ะ ว่าเดี๋ยวลงให้พี่ชัยลงมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูสาวๆเขาเก็บดอกไม้กันค่ะ วันนี้เนี่ย แต่ตัวสวยๆมาเก็บดอกไม้นะคะ
ดอกขี้เหล็กก็สวยมากเลยค่ะ สีเหลือง
ดอกไม้ก็ลงมาแล้วนะคะ ดอกขี้เหร่นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งดอกไม้ดอกขี้เหร่ชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ที่น้องฝนเนี่ยรู้มานะคะ มีหลายอย่างเลยที่ช่วยในเรื่อง ขอเรื่องอันนี้นะคะ ช่วยในการเรื่องนอนหลับ คนที่อ่อนเพลียอะไรต่างๆหลายๆอย่างเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเก็บแต่ดอกไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปลวกเราจะได้ลวกง่ายค่ะ แบบไม่ต้องทำหลายรอบค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆเก็บไปค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็คือเราจะเอาแค่ที่มาเป็นดอกมาจากตุ่มๆนะคะ ซึ่งที่สาขา
เป็นวงกลมๆ
ใช่
ใช่ นี่มันจะเป็นชั้นๆเนี่ย
เขาเรียกว่าดอกกำลังตุ่มๆไง มันยังไม่บานอย่างนั้นแหละ ดอกตุ่มๆอย่างนี้เราก็เก็บไป แล้วก็จะไปทำอาหารเป็นเมนูค่ะ คิดไว้ว่าจะทำเมนูอะไร
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ค่ะ
ต้องติดตามค่ะ ต้องติดตามดูเรื่อย
ๆ ถามก่อนว่าที่ให้ติดตามเนี่ย เคยกินกันหรือยัง
ยังไม่เคยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวช่วยกันเก็บก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เนี่ย ฝนตกปรอยๆ ฝนนี้ก็ไม่เต็มใจเลยวันนี้เนี่ย
ฝนตกในเนี่ย ฝนยืนอยู่ด้านหน้า เก็บดอกไม้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าจะทำเมนูอะไรค่ะ เจอกันที่ครัวสาวดอยค่ะ
ไปกันเลยครับ
น้ำฝนก็มาถึงที่กระท่อมแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดจากอันนี้ก่อนนะคะ ดอกไม้ของเราค่ะ อันนี้พี่ชัยก็กำลังจะก่อไฟนะคะ น้ำฝนก็ได้เอาที่ยอดอ่อนๆนะคะ ดอกไม้อันนี้ค่ะ ดอกขี้เหล็กนะคะ ถ้ากลัวคืนนี้เนี่ย คนไหนถ้ากินเยอะนะคะ หลับสบายเลยค่ะ มันจะรสชาติเนี่ยจะขมๆหน่อยนิดนึงค่ะ น้องฝนก็เคยทานตอนที่นู่นนะคะ เพื่อนทำให้กินครั้งหนึ่งค่ะ ชิมแค่นิดเดียวนะคะ ก็เลยยังไม่รู้ว่ารสชาติเนี่ยจริงๆแล้วนี่คือมาจากออกแนวแบบไหนค่ะ ก็แอบไปศึกษา YouTube มานิดนึง เดี๋ยวเราก็เด็ดดอกไม้ออกให้มาให้หมดก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ดอกขี้เหล็กนี่ค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ วันนี้น้องฝนจะทำเมนูก็คือผัดค่ะ ผัดดอกขี้เหล็กนะคะ อย่างแรกค่ะ เราก็จะหั่นหมูก่อนนะคะ หั่นหมูค่ะ หมูอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นนะคะ เราจะหั่นบางๆพอคำค่ะ แล้วก็หั่นพริกหยวกค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ ผักชีค่ะ ขิงค่ะ ตะไคร้ค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะ เราก็จะตำอันนี้ก่อนนะคะ จะตำน้ำพริกก่อนค่ะ น้ำพริกผัดนะคะ นี่เนี่ย เมื่อกี้ที่เราหั่นนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกสด ขิงค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความตำง่าย น้องฝนก็ใส่เกลือค่ะ ผงชูรสนิดนึงค่ะ เราตำให้ละเอียดเลยค่ะ น้ำพริกของเราก็ละเอียดแล้วค่ะ ตักออกมาเลยค่ะ มีความกลิ่นหอมนิดๆ นะคะ น้ำพริกของน้องฝนเนี่ยตำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปลวกนี่ก่อนนะคะ ดอกขี้เหล็กค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำกำลังเดือดมากๆ แล้วค่ะ เราลวกตอนน้ำเดือดนะคะ มันก็จะทำให้ดอกขี้เหล็กของเราค่ะ สีก็จะสวยนะคะ เราจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการลวกค่ะ การลวกมันก็จะลดความคาวนะคะ แล้วก็ฝาดค่ะ ลวกก็ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ตักออกมา มานวดด้วยน้ำเย็นเลยค่ะ ถ้าเรานวดด้วยน้ำเย็นมันก็จะทำให้ผักของเรานะคะ กรอบค่ะ แล้วก็มาตำค่ะ ลวกเสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปผัดนะคะ อันนี้น้องฝนว่าต้องตำสองรอบค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ของน้องฝนเนี่ยเยอะหน่อยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวน้องฝนตำให้ละเอียดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดอกขี้เหล็กของเราก็ได้แล้วค่ะ เราก็ตักเลยค่ะ ต่อไปเราก็ไปทำอาหารกันเลยค่ะ ไปทำเมนูอร่อยๆ ค่ะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ น้ำพริกผัดที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ใส่หมูค่ะ ใส่พริกหยวกค่ะ ผัดให้หมูของเราหอมก่อนค่ะ ใส่ดอกขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ว้าว สีสันน่าทานเลยค่ะ มีความกลิ่นหอมมานิดๆ แล้วนะคะ โรยผักชีเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยน้องฝนก็ได้ใส่ไปแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกป่นนิดนึงนะคะ คุณพ่อเนี่ยทำเผ็ดไม่ได้น้องฝนก็เลยไม่เน้นพริกป่นค่ะ แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ ดูแล้วสีสันเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวผัดให้เข้ากันน้องฝนก็ยกลงแล้วค่ะ ขออนุญาตจัดโต๊ะกินข้าวค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้องฝนก็จัดที่นั่งเสร็จแล้วค่ะ กับข้าวก็น่าทานนะคะ วันนี้ก็เป็นมื้อเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่ชิมเลยนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ น้องฝนก็ไปศึกษาดูจาก YouTube แล้วก็ครั้งหนึ่งที่เพื่อนทำให้กินแค่นั้นแหละค่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ารสชาติเนี่ยพอกินได้หรือเปล่านะคะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ หมอกก็สวยนะคะ ฝนก็กำลังตกปรอยนิดๆค่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยค่ะ <laughs> มีความอร่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็เป็นยา มันก็น่าจะออกรสชาตินี่คือขมหน่อยนิดๆนะคะ เป็นยังไงแม่
ดอกขี้เหล็กนี้อร่อยค่ะ แม่ลอ
อร่อยค่ะ
แม่ลอ
เดี๋ยวให้พี่ชัยชิมค่ะ ภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าแมคเคลี่นะคะ ดอกไม้มันจะเป็นสีเหลืองๆ แต่ก็เขาคือคนบนดอยเขาก็นิยมทำกันเหมือนกันค่ะ แต่น้องฝนเนี่ยไม่ค่อยเอามาทำเมนูให้ทานบ่อยๆนะคะ
แม่ว่า มันคือจะซื้อไปตัดจ้าจอยงา
ค่ะ กันเลย รสชาติ
ขม
นิดนึง
ขมนิดนึง
อร่อย
ครับ
อย่างนั้นแหละ มาเดี๋ยวเราสามคนก็ชิมพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ร้อนๆนะคะ ข้าวของเราก็ร้อนแล้วก็กับข้าวก็กำลังร้อนๆ กินด้วยกันค่ะ ว้าว สีสันนี่คือน่าทานมากเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ ดอกขี้เหล็กมันก็ไม่ได้ขมมากเนาะ
ใช่ไม่ได้ขมมาก
ไม่ได้ขมมากกินกับข้าวคือ
ขมนิดหน่อยอร่อยมาก
ใช่มันพอดีเลยค่ะ อร่อยนะคะแต่ว่าแบบนี้เนี่ย มีสรรพคุณทางยาหลายๆอย่างน้ำฝนนี่ก็กินเยอะหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่า เราจะได้หลับสบายด้วยแล้วก็หลายๆอย่างเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่ากินเยอะไปก็ไม่ดีนะคะกินพอประมาณค่ะ อร่อย
ดอกขี้เหล็กก็ ได้กินครั้งแรกเนี่ยอย่างนี้เลยครับ อร่อยมากเลย แต่ก็ขมเป็นนิดนึงครับแต่ก็พอดีมากครับ เสียใจไปหน่อยครับ ที่ ไม่เผ็ดนิดนึงครับ
ทำไมถ้าเผ็ดนี่อร่อยกว่านี้เหรอ
ใช่
แบบใหญ่ๆน่าจะอยากกินแบบแซ่บๆใช่ไหม
ใช่
เผ็ดๆ อร่อยไม่ขมถ้า กินกับข้าวพอดีเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวข้าวมาพอดี
เสื้อขาวเนาะ
มาจากนุ่มๆหน่อยเนาะ
ใช่ อันนี้คือที่น้องฝนทำไม่เผ็ดเนี่ยเพราะว่า ให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยทำเผ็ดไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทำเผ็ดๆนะ
อืม
กินด้วยกันค่ะ
แม่อยู่เนี่ย
อร่อย
แม่ล่ะ
ไม่จ้ะ
จ้ะ
มีหลักจะกูชอบก็ มาแมวเขาจะไป
กินครั้งแรกก็อร่อยค่ะ เมื่อกี้ไปแกก็ฝนตกไปนิดนึงนะคะวันนี้น่าจะละ สบายแน่นอนค่ะ
ใช่เพราะว่าเราได้กินของดีไปนะคะ หลับสบายแน่นอนค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะนี่เป็น เมนูตอนเย็นนะคะเดี๋ยวเราก็จะพา ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยค่ะ
ข้าพเจ้า不吃，吃这嘛就么看大家。
那这边有卡。
ทุกคนก็กินอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นมื้อนึงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถือว่าจะขมหน่อยนิดนึงนะคะ พอกินไปกินมาค่ะ กินเพลินเลย ก็กินหมดเลยค่ะ น้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปผัดดอกขี้เหล็กค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
สวัสดี
ค่ะ
บ๊ายบาย
อยู่ค่ะ นี่นะคะ น้องฝนหว่านแหแป๊บเดียวได้ปลาซิวปลาขาวนี่เลยค่ะ ได้อยู่ ฮัลโหล
ไปเลย ไปเลย
ไปเลย
ภาษาคืออะไร
<laughs>